อ่ะไปที่หนุ่มคนนี้ครับคุณมะตูมจังหวะ
อ๋อ หนุ่มคนนี้นะ
หนุ่มคนนี้ไงหนุ่มตัวสูงด้วย
แม้หนุ่มคนนี้เอวลอยใช่
จังหวะเขานรกตลอดเหรอพี่ตุ๊กกี้
นรกตลอดตั้งแต่เรื่องของอะไรเพื่อนสนิทเขาอะแล้วก็มาเรื่องนี่แหละน้องตินา
เออ อืม
วันเวลามันคลาดเคลื่อนสิบห้าเราสิบห้าเขาเช้ามาสิบห้าหรือเช้ามาสิบหกนี่แหละเวลาไทม์ไลน์มันคลาดเคลื่อนทำให้เขาทัวร์ลงที่มะตูมงานนี้จากการเปิดไทม์ไลน์ของตินาอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นช่วงที่สิบห้านะนะมีชาวเน็ตหลายคนใน
ครับ อืม
Twitter ก็จริงเหรอไปแบบไปดื่มกับมะตูมมาไม่ใช่เหรอวันนี้วันนี้ฉันมีภาพยืนยันฉันมีคลิปยืนยันปรากฏว่ามะตูมต้องออกมาชี้แจงยาวเลยว่ามันไม่ใช่วันเดียวกันจ้า
อืม
ชี้แจงยาวไม่เท่าไหร่มีโอกาสไปเจอเขานะพ่อหนุ่มเอวลอยถามเขาเลยนะเชิญค่ะ
ครับ เชิญครับหนุ่มเอวลอย
จริงๆอ่ะมันมันรู้ว่ามันเป็นเรื่องดราม่าเพราะทัวร์ลงนั่นแหละเพราะถ้าเกิดทัวร์ไม่ลงก็ก็คงไม่รู้คือจริงๆตูมชี้แจงไปบางส่วนแล้วมันมันมีบางส่วนที่ตูมอาจจะพูดไม่ครบเช่นแบบว่า detailing ในแบบระยะเวลาที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเริ่มมีโอกาสได้คุยกับติ๊นายัง
จริงๆตูมได้แต่ส่งข้อความไปหาผู้จัดการคุณแนนนะครับไปเพราะว่ารู้จักกับพี่แนนก็มีการส่งแบบส่งข้อความไปบอกว่าเฮ้ยทางตูมมี มีประเด็นตรงนี้แล้วตูมก็ควรที่จะออกมาชี้แจงในเรื่องของไทม์ไลน์ในฝั่งของตูมอย่างเดียวนะส่วนทางฝั่งของน้องอย่างเงี้ยครับตูมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องก็คงออกมาชี้แจงในส่วนของ part น้องไม่มีแล้วก็เกิดเป็นเจ้าหน้าที่ติดต่อมาก็คือติดต่อมาได้เลยครับเพราะว่าไม่รู้จะไปให้ปากคำอะไรเพิ่มเติม เพราะว่าตูมได้พูดไปหมดแล้วเรียกว่าเป็นแบบทดสอบ ราย อาทิตย์รายสัปดาห์ <laughs> ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่งเราเพิ่งหมดเรื่องเก่าๆไปเองเรื่องใหม่มาอีกแล้วตูมว่าน้องน่าจะยังไม่พร้อมคุยกับใครด้วยละมั้งน่าจะต้องเคลียร์เรื่องของตัวเองเยอะอยู่
คือมะตูมเนี่ยทำไมเขาถึงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวต่างๆจนเขาบอกว่าจังหวะนรกเพราะมะตูมเป็นคนน่ารักเขาไปไหนมาไหนเขาจะเจอเพื่อนฝูงเขาจะโอเพนตลอดเลยต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมันเป็นสิทธิ์ของมะตูมนะที่ออกมาชี้แจงตรงนี้เขาไม่ได้ว่าต้องปกป้องตัวเองหรือใดๆหรือว่าเอาตัวเองออกจากเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวเนื่องตัวเองนะไม่ใช่นะการชี้แจงครั้งนี้มันเป็นเรื่องราวของมูลความจริง
ครับ อืม อืม
และสำคัญคือเขายังบอกเลยว่าคุณเจ้าหน้าที่ต้องการจะสอบถามเรื่องราวต่างๆเขายินดี
ชี้แจงชัดเจน
อันนี้พี่ว่าโอเคมาก
ครับผม
นี่เขาโชคดีนะอยู่ในยุคที่แบบว่าโซเชียลที่แบบมีเรื่องอะไรโพสต์เลย
โซเชียล อืม
พี่นะโอ้โหดังแล้วหยิ่งนะข้ามปีถึงสุไหงโกลกพูดให้เคลียร์
อ่ะเคลียร์เรื่องนี้เลยไหมไม่ต้องเอาข่าวแล้ว